Joy ’ s Day สัปดาห์นี้ครับเราจะพาทุกคนท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี และยังเป็นชุมชนที่มีอาชีพหลักในด้านการเกษตร จากตำบลที่ยากจนที่สุดในเชียงใหม่ สู่ตำบลเกษตรกรรมที่ยั่งยืนเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ชุมชนตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับผมตาวยุทธรินทองครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่นี่ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่มีการท่องเที่ยวเชิงชุมชนแล้วก็ยังมี smart farming อีกด้วยครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า smart farming คืออะไรแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับซึ่งวันนี้นะครับผมนัดพี่ฟ้าไว้พี่ฟ้าเป็นเจ้าหน้าที่ Restart Thailand ของทางปตทนะครับพี่ฟ้าจะเป็นคนพาเราไปเที่ยวในชุมชนครับ และตอนนี้ผมนัดพี่ฟ้าไว้ในแม่ทาออร์แกนิกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับพี่ฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันในแม่ทาออร์แกนิกแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่นี่อะไรออร์แกนิกบ้างครับ
อ่าที่นี่นะคะเป็นร้านกาแฟเล็กๆเนาะของคนในชุมชนซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นออร์แกนิกนะคะไม่ว่าจะเป็นชาเบเกอรี่หรือว่ากาแฟต่างๆนะคะก็เป็นออร์แกนิกทั้งหมดค่ะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันสบายๆดีกว่าเนาะแต่ก่อนอื่นไปสั่งกาแฟก่อนดีกว่า
โอเคได้ ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
พี่ฟ้าทานอะไรครับ อ่าพี่ฟ้าครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะชื่อณสุดาการุณาค่ะหรือว่าจะเรียกว่าฟ้าก็ได้นะคะเอ่อเป็นพนักงาน Restart Thailand ของชุมชนแม่ทาค่ะ
Restart พนักงาน Restart นี่คือทำหน้าที่อะไรบ้างเหรอครับพี่
เอ่อเป็นเรียกง่ายๆเป็นนักพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะที่ทางปตทจ้างมาเนาะมาทำงานร่วมกับชุมชนนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีโครงการก็คือ
อ๋อ
Smart Farming แล้วก็ซี
ครับ
บี ที ที่ทางชุมชนเราทำอยู่ในส่วนของเอ่อ Smart Farming เนี่ยก็คือนำนวัตกรรมที่ใช้เกี่ยวกับการเกษตรเข้ามาปรับใช้ค่ะแล้วก็ในส่วนของ ซี บี ที ก็เป็นการท่องเที่ยวเนาะเรียกง่ายๆคือการท่องเที่ยวที่จัดการโดยชุมชนนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ในส่วนของวันนี้เนาะกิจกรรมที่เราจะ
ครับ
พาไปก็หลังจากนี้ก็จะมูฟไปที่ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีเราจะไปเรียนรู้
อืม
ว่าไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีกิจกรรมเก็บไข่ด้วยค่ะ
ครับ ทำไมถึงชื่อว่าฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีครับ
อ่าเพราะว่าที่เนี่ยนะคะคือหลักๆคือชุมชนเราอะเลี้ยงเลี้ยงอ่าปศุสัตว์อยู่แล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งก็คือการเลี้ยงอารมณ์ดีเนี่ยคือเราทำให้ไก่ได้มีอิสรภาพในการในการหากินก็คือปล่อยให้เขาได้ได้ได้คุ้ยเขี่ยอาหารค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นคือจะอัปเกรดเป็นไก่ออร์แกนิก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็คืออ่าอยู่ที่ขั้นตอนวิธีการเลี้ยงแล้วก็อาหารด้วยค่ะ
ครับ คือในชุมชนแม่ทาเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะเป็นออร์แกนิกหมดเลยป่ะครับ
อ่าเน้นออร์แกนิกค่ะเราเราพยายามมุ่งไปที่ออร์แกนิกให้มากที่สุด
ครับ
จากที่อดีตเนาะเราเคยทำการเกษตรแบบเคมีแล้วก็
อืม
เรามาเล็งเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ
ครับ
เราก็เลยมาเน้นเรื่องของออร์แกนิกค่ะหลายๆอย่างที่ทางกลุ่มคนรุ่นใหม่ทำก็จะเน้นไปในเรื่องของออร์แกนิกเป็นหลักค่ะ
มา ผมพร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ
พาผมไปลุยเลยไหมครับ
โอเคเดี๋ยวงั้นหลังจากจบตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ move กันไปที่ฟาร์มไก่อารมณ์ดีเราไปเรียนรู้การให้อาหารหรือว่าการเก็บไข่กันค่ะ
ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถซาเล้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เราจะไปฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีกันค่ะ
อ๋อ ที่ไก่อารมณ์ดีนี่ไก่หัวเราะทั้งวันเลยเนาะ
อยากรู้ต้องไปดูค่ะ <laughs> ไม่บอกเนาะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ว่าเขาจะอารมณ์ดีกันยังไง
<laughs> ไม่บอกด้วย เฮ้ย นี่ข้างทางเราเห็นแบบทุ่งนาเต็มไปหมดเลยเนาะ บรรยากาศดีมากอากาศก็ดีด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถึงแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยว
นี่ ฟาร์มไก่อารมณ์ดี
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะอารมณ์ดียังไงค่ะ
ครับ ไปครับผม
ก่อนอื่นระวังนะคะระวัง
อ่ะค่อยๆนะครับ <laughs> ผมเตรียมเนี่ยอารมณ์ดีก่อนแล้วนะผมหัวเราะก่อนเลย
โอเค
<laughs> ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ
ระวังซอมบี้นะคะ
อุ๊ย
ซอมบี้ไก่
ฝูงไก่ซอมบี้เหรอ
ฝูงไก่เขา
ง่ายลูก ง่าย ง่ายเด็กๆ ง่าย ง่ายครับ ง่าย นี่มาแล้ว มาแล้ว นี่ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ ตัวนี้เล็งก่อนเลย เล็งผมก่อนเลย คือยังไงครับพี่ที่บอกว่าเป็นฟาร์มไก่อารมณ์ดี
ก็คือตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เหมือนว่าเห็นเราเห็นบริเวณให้เขาได้จิกกินอาหาร
อ๋อ ครับ
ไก่ทั่วไปก็คือในจะเลี้ยงในกรงตับเนาะก็คือเหมือนว่าจำกัดพื้นที่ให้เขาแต่ด้วยความเป็นออร์แกนิกหรือว่าอารมณ์ดีเนี่ยคือเราจะมีพื้นที่ให้เขาได้ได้คุ้ยเขี่ยอาหารแบบนี้ค่ะอย่างที่เราเห็น
ครับ อืม โอ้ อันนี้รองเท้าพี่ลูกเอ้ย
แล้วก็ไก่ประเภทนี้ก็จะเป็นมิตรมากเราสามารถอ่ะอุ้มเขาได้
<laughs> ครับ ว้า
<laughs> เราสามารถอุ้มเขาได้
อ๋อเป็นมิตรมากคืออารมณ์ดีเขาเขาเขาไม่ดุร้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้พี่จะพาผมมาทำอะไรที่นี่
วันนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมเก็บไข่
ครับ
ค่ะ
เราต้องให้อาหารก่อนไหมโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลยลูกเอ้ย
แล้วเดี๋ยว
<laughs> อารมณ์ดีมากเลยแต่ละตัว
โอเค
อุ้ยเราจับอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ลองจับได้อุ้มได้ค่ะอุ้มได้
อุ้ยขออุ้มหน่อยครับอ้า จริงๆผมเป็นคนกลัวสัตว์ปีกพอสมควรนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเอ้ยน้องน่ารักมาก น้องน่ารักมากเลยลูก เอาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไก่เขากินอะไรเป็นหลักครับ
เอ่อหลักๆเลยก็จะมีอาหารข้นเนาะแต่ว่าอาหารข้นในที่เนี้ยคือทางกลุ่ม
ครับ ครับ
ก็จะทำเองโดยเน้นโดยเน้นส่วนประกอบที่เป็นอินทรีย์ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะ แล้วก็จะมีแหนแดงเนาะที่มาช่วยเสริมโปรตีนเขาแล้วก็จะมีหนอนแมลงทหารดำมาช่วยเสริมโปรตีนอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมอารมณ์ดีมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้รองเชือกรองเท้าไอ้ย
เขาเขา
<laughs> ไม่ใช่หนอน
เขาเขาจะคิดว่าเป็นหนอนนะเขา
ไม่ใช่หนอนลูกไม่ใช่หนอนออกไปก่อนเอาไปก่อนลูกเอาไปก่อนลูก นี่เราให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กัน
ค่ะ โอเค
เอาไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไปทำไข่ป่ามกันเป็นอาหารกลางวันนี้นะคะโอเคค่ะ
ครับไข่ปาล์มคืออะไรครับพี่
ไข่ป่ามคือเป็นการนำไข่เนาะไปใส่ในใบตองแล้วก็ไปย่าง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันตอนอาหารเที่ยงของเราแต่ก่อนอื่นเลยคือไปเก็บไข่กันก่อนเลยค่ะ
ครับ ไปครับเก็บไข่กัน
ค่ะ
นี่ได้ไข่ไก่มาแล้วเต็มเลย
ใช่
ถามนิดนึงครับพี่
ค่ะ
ไก่ที่เลี้ยงที่เนี่ยครับเป็นพันธุ์อะไรเหรอครับ
อ่าก็คือจะเป็นพันธุ์ Rhode Island Red ค่ะก็คือเป็นพันธุ์มาตรฐานของอุตสาหกรรมทั่วไปเลยแต่ว่าเรามาเอามาเลี้ยงระบบอินทรีย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วปกติน้องไก่พวกเนี้ยเขาออกไข่ทุกวันไหม
จะออกทุกวันค่ะแต่ว่าก็จะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ก็คืออย่างสมมติว่าเราเลี้ยงหนึ่งร้อยตัวก็จะออกเขาจะให้ไข่เราทุกวันแต่ว่าแปดสิบตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืมคือเวลาที่เขาเขาจะมาออกไข่เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบนนี้
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรังของเขาเลยก็คือเขาจะมานอนแล้วก็ไข่ตรงนี้
แล้วก็มา อ๋อ ครับ อืม
ในช่วงเวลาอาหารเขาเขาก็จะออกไปทานข้างนอกแล้วก็ใช้เวลาข้างนอกในการทำกิจกรรมเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ เราได้วัตถุดิบมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำอาหารเที่ยงของเราไข่ปาล์มเนาะ
โอเค ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ที่เราเก็บเนี่ยสดๆเลยไปทำไข่ป่ามกันที่ที่เถียงนาค่ะ
ไปครับลุยครับ
ค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบนะครับ ไข่จากฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีมาเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะทำไข่ปาล์มกัน แต่วันนี้ผมต้องมีเชฟสุดพิเศษที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำไข่ปาล์มโดยเฉพาะเลย เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดาติถาค่ะ ชื่อเล่นยิมค่ะ เป็นพนักงานของรีสตาร์ทค่ะ ในส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำไข่ป่ามค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่นะคะ ที่เราเก็บจากฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีมา
อ่า
แล้วก็จะมีตัวผักชีนะคะ แล้วก็เป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแครอท
เรามาทำไข่ปาล์มกันดีกว่าครับไหนต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็คืออันดับแรกเราก็จะตอกไข่ใส่ในชามนี้ค่ะ
อ่าผมทำด้วยเลย ตอกไข่ใส่ชาม
นี่ค่ะ
ไอ้ตอกไข่ใส่ชามนะฮะ อ่า เรียบร้อย โอ้ ไข่แตกเรียบร้อย <laughs> เละเทะมากผม อ่าแล้วยังไงต่อครับ
นี่ค่ะ
ผมต้องหยิบอะไรใส่
แล้วเราก็เลือกวัตถุดิบได้ตามใจชอบเลยค่ะว่าเราจะใส่อันไหนลงไป
อ๋อ เลือกวัตถุดิบได้ตามใจชอบเลย
นี่ค่ะ
อ่ะ ผมใส่แครอทก่อนละกัน
ใช่ เสร็จแล้ว
สมมติว่าคนได้ที่แล้ว อ่ะ
เราก็เทใส่ในตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้คือใบตองที่มาทำเป็นกระทงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า เทใส่ไปเลย ผมเทใส่แล้วนะ เทใส่แล้ว เทใส่แล้ว นี่ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ มีเครื่องเคียงยังเหลืออยู่
อืม
โอเคครับ เสร็จแล้ว เทใส่แล้ว
นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปย่างกับเตาตรงนี้นะคะ
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ครับเมนูอาหารกลางวันของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
อ๋อวันนี้แหละครับก็เป็นอาหารพื้นถิ่นของชุมชนนะครับอันนี้น้ำพริกโอโละนะครับก็คือน้ำพริกปลา
ครับ ขอชื่ออีกรอบครับ
น้ำพริกโอโละ
น้ำพริกโอโละ
ครับ
ครับน้ำพริกปลา
น้ำพริกปลาที่มันจะมีข้นๆหน่อยนะครับอันนี้เขาจะไปทำกลางทุ่งนากิน
ครับ อืม
แล้วก็มีผักลวกนะครับผักลวกนี่ก็เป็นผักในพื้นถิ่นของเรานะครับอันนี้
ครับ
หมูปิ้งนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเราปิ้งกับเตาถ่านนะครับแล้วก็มีไข่ป่าม
อืมครับผม ครับ
ไข่ปาล์มก็มาจากไข่อารมณ์ดีเนาะไข่อินทรีย์ที่เราทำกันแล้วก็เอามาทำเป็นไข่ปาล์มก็มีส่วนผสม
ครับ
หลายอย่างนะครับที่ เป็นสมุนไพรชุมชนด้วยนะครับแล้วก็มีพริกของชุมชนนะครับไม่มีน้ำมัน
ครับ อ่า
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวเราห่อใบตองนะครับ
ข้าวเหนียว ผมว่าจังหวะนี้ครับเราอย่ารอช้ากันเลยครับ หยิบกันเลยดีกว่าครับอ่าผมส่งให้อ่าได้แล้วนี่มีแล้วผมมีแล้ว
ได้แล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับ
แม่จ๋ามาเชิญเลยจ้าเชิญครับเชิญ
เชิญเลยครับเชิญเลย
มาเลยครับ สอบถามนิดนึงครับพี่ผมสงสัยมาสักพักแล้วพนักงาน Restart เนี่ยเขา เขาเป็นใครมาจากไหนกันล่ะครับ
อ๋อในโครงการ Restart Thailand เป็นโครงการสำหรับ
ครับ
นักศึกษาที่จบใหม่นะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ครับ ครับ
ที่พยายามที่จะเอาลูกหลานที่อยู่ในชุมชนเข้ามาเรียนรู้กับชุมชนแล้วก็มาช่วยงานชุมชนแล้วก็มีรายได้ด้วย
อ๋อ
ในช่วงตกงานช่วยให้น้องๆมีรายได้แล้วก็ได้เรียนรู้กับชุมชนครับ
ครับเท่ากับว่าในแต่ละชุมชนก็จะเป็นคนในชุมชนนั้นเลย
ครับผมก็จะเป็นคนในชุมชนก็เป็นลูกหลานของผู้นำหรือว่าผู้นำคนในชุมชนนะครับมาช่วยทำกิจกรรม
ครับ อืม อย่างเทคโนโลยีที่มาใช้ในชุมชนแม่ทาครับมีอะไรบ้างครับ
ในเทคโนโลยีที่เรามาใช้นะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกับชุมชนก็คือเรื่องของโรงเรือนนะครับที่มีทั้งสามระบบนะครับคือโรงเรือนแบบกอไก่แบบขอไข่แล้วก็แบบเป็นใช้ไม้ไผ่ทำนะครับแล้วก็มีระบบ
อืม
ไอ โอ ที นะครับ ไอ โอ ที ในการใช้ควบคุมการเปิดปิดของน้ำควบคุมอุณหภูมิต่างๆแล้วก็มีธนาคารน้ำใต้ดินอันนี้เราจะเก็บน้ำที่มันมีเยอะเนี่ยชาร์จลงไปในดินเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นในดิน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้พลังงานในพื้นที่ครับ รวมถึงการนำปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักไบโอชาหรือว่าปุ๋ยหมักต่างๆเนี่ยมาใช้กับพืชในพื้นที่ครับเพื่อให้เรียนรู้ร่วมกันว่าเรื่องปุ๋ยตรงนี้ที่จะเหมาะสมกับพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ อืมโหน่าสนใจมากเลยครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราทานอาหารกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า Smart Farming ในชุมชนแม่ทาเป็นยังไง
ครับผมได้เลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับมา
เชิญครับ
เต็มที่เลยครับ ผมเลี้ยงเองครับผมเลี้ยงเอง
อันนี้เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ที่เราทำเป็นแปลงยกสูงครับ
ครับ
ก็จะมีพืชผักมาปลูกนะครับหลากหลายนะครับเน้น
อืม
ให้มันกระจายพืชหลายๆชนิดนะครับในพื้นที่นะครับ
ครับ โอ้ แล้วโรงเรือนที่นี่ทำเป็นระบบอะไรเหรอครับ
จุด จุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นโรงเรือนยกสูงเนาะซึ่งมันก็จะง่ายสำหรับการจัดการแปลงแล้วก็เราจะมีพลาสติกสำหรับคลุมป้องกันฝนหลบลงมานะครับมันก็จะสามารถที่จะปลูกผักในช่วงนอกฤดูบางตัวได้
ครับ ครับ
นะครับทำให้พืชที่เราปลูกมีมูลค่าสูงขึ้น
อ๋อ ครับอย่างอย่างเมื่อกี้คะน้าใช่ไหมครับที่บอกว่านอกฤดู
นะครับ ใช่ครับใช่ คะน้าปกติเขาต้องปลูกฤดูหนาวแต่เราปลูกในโรงเรือนเราสามารถปลูกได้แล้วก็ราคาสูงเพราะว่าเราปลูกแบบระบบเกษตรอินทรีย์ครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยก็คือเรื่องของระบบ ไอ โอ ที นะครับ
คืออะไรเหรอครับ ไอ โอ ที
ไอ โอ ที คือ Internet of Things นะครับซึ่งเป็นระบบที่เกษตรอัจฉริยะครับที่เราใช้
ครับ
เทคโนโลยีเข้ามาช่วยควบคุมเรื่องของความชื้นเรื่องของการเปิดปิดน้ำอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกกับเกษตรกรมากขึ้น
อืม ควบคุมทุกอย่างผ่านโทรศัพท์เลยเหรอครับพี่
อ่าใช่ครับ
โอ้
ผ่านโทรศัพท์โดยมีแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็จะเปิดปิดน้ำได้ตามที่ถือว่าเราไม่ได้อยู่ในแปลงนะครับเราสามารถที่จะอยู่ภายนอกเนี่ยสามารถเปิดปิดน้ำได้ครับ
ครับ ครับ โอ้ดีจังเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องวุ่นวายเนาะไม่ต้องมาแบบมาแบบดูแลตลอดเวลา
ใช่ครับมันก็จะลดลดเรื่องของเวลาการจัดการของเกษตรกรได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เป็นพื้นที่ในการที่จะทดลองและก็พัฒนาตรงนี้ให้เป็นจุดเรียนรู้ให้กับเกษตรกร
ครับ
คนอื่นๆที่สนใจระบบพวกนี้เข้ามาเรียนรู้ครับ
พี่เทิดครับนอกจากระบบการให้น้ำ
ครับ
อ่าที่นี่อะครับทางปตทเข้ามามีส่วนร่วมมีส่วนช่วยในส่วนไหนอีกครับ
อ๋อ
ในการจัดการ Smart Farming ครับ
ครับส่วนนวัตกรรมอื่นที่เรามาก็คือมันจะมีโรงเรือนแบบขนาดใหญ่เนาะ
ครับ
ที่มีอยู่สามโรงเรือนทั้งโรงเรือนแบบกอแบบขอไข่แล้วก็เป็นโรงเรือนไม้ไผ่
อ่าครับ
นะครับที่มุงหลังคาด้วยพลาสติก นะครับตรงนี้
อ๋อครับ
ก็มีเรื่องของระบบธนาคารน้ำใต้ดิน
คือคืออะไรครับพี่
นะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินก็คือเราพยายามที่จะ ทำให้เก็บน้ำในดินให้มากที่สุดนะครับโดยการชาร์จน้ำลงไปในดินอย่างรวดเร็วแล้วก็เก็บไว้ในใต้ดิน
ครับ
ซึ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเก็บกักน้ำไว้ช่วงหน้าแล้งอย่างน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็จะตื้นมันก็จะมีน้ำความชุ่มชื้นขึ้นมาครับอันนี้ก็มาใช้อีกส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้ก็คือเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์
ครับ ระบบโซลาร์เซลล์
ครับก็ก็อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อครับ
อ่าตรงนี้แล้วก็เราสูบจากบ่อบาดาลตรงนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายเรื่องของไฟฟ้าลงไป
คือใช้โซลาร์เซลล์ในการ
สูบน้ำ
สูบน้ำ
ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานลงไป
ครับ
อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกรนะครับทำการผลิตปุ๋ยอะไรต่างๆทดลองปลูกพืชต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะทำร่วมกันกับเกษตรกรแล้วก็เรื่องของระบบตลาดนะครับที่เราทำร่วมกับเกษตรกรก็คือที่นี่ก็จะมี
ครับ
สินค้าของเราที่ออกมาก็จะไปขายสู่ตลาดภายนอกนะครับโดยทางเกษตรกรก็มีการรวบรวมฝากแม่กาดไปต่างๆนะครับก็จะมีแหล่งของเราอยู่
ครับ อืม แล้วการทำโรงเรือนแบบลอยกับการที่ปลูกบนดินปกติเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงและแบบไหนให้ผลผลิตมากกว่าครับพี่
ถ้าพูดถึงความแตกต่างก็คือบนบนดินเนี่ย
ครับ
บนดินเนี่ยเราควบคุมปัจจัยยากนะครับในเรื่องของปัจจัยต่างๆทั้งปุ๋ยการให้น้ำอะไรต่างๆ
อ่า ครับ
แต่ตรงเนี้ยเราสามารถควบคุมได้ก็คือดินที่เรามาปลูกเนี่ยเราสามารถผสมปรุงดินให้มันมีคุณค่าทางอาหารดีหน่อยแล้วก็การจัดการระบบน้ำก็ค่อนข้างจะง่ายกว่า
อืม ครับ
นะครับแต่มันมีข้อเสียคือมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนหรือว่ายกสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ยากในช่วงแรกในการเตรียมดินเปลี่ยนดินต่างๆแต่การให้ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าแต่ถ้าเรามองว่าเรายังไม่มีทุนในการทำตรงนี้ก็สามารถปลูกในดินได้
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อาจจะมีบางช่วงที่ผลผลิตอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ต้องอาศัยความใส่ใจดูแลกันมากขึ้นนะครับ
ครับ แต่นี่ผมชอบมากเลยนะ ที่สำคัญคือไม่เมื่อยครับ
ครับ
เนี่ยทำสามารถแบบทำอะไรได้เลยเนาะตรงนี้
ใช่ครับ ก็คืออนาคตถ้าสมมุติเราประเทศไทยมันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนาะ
ครับ
นะครับ การปลูกผักแบบนี้มันก็จะตอบโจทย์กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีงานอดิเรกทำก็
อืม จริงจริง
ทำผักโดยที่ไม่ต้องก้มไม่ต้องปวดหลังอะไรต่างๆนะครับ ลูกหลานก็มาช่วยตอนแค่เตรียมดินเตรียมพื้นที่
ครับ
นะครับ ที่เหลือก็ให้ผู้สูงอายุช่วยดูแลเป็นกิจวัตรประจำวันเข้าไป
ขอยืมไปใช้ที่บ้านหน่อยครับตรงนี้
<laughs> ได้เลยครับอย่างนี้
ผมชอบมากเลย
ครับ
โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท ไม่เพียงแค่การพัฒนาชุมชน แต่ยังรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน สร้างโอกาสทางสังคม และสร้างงานให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของกลุ่มปตท ที่จะสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโต สร้างรายได้ ลดรายจ่าย สร้างชีวิตและโอกาสที่คนคนหนึ่งจะเลี้ยงดูตัวเอง ครอบครัวและชุมชนได้ สำหรับวันนี้ผมและรายการ Joy ’s Day ถนนแห่งการเดินทางต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ